อ๋อ
Reloading.
เออขึ้นกล่องว้าว ลัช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 
Let's go
มีอยู่หลังกล่องหลังกล่องหลังกล่องนี้
Here.
สมมติ
เฮ้ย
ข้างบน หัวแตกหมดแล้วไม่ต้องกลัว
No charges left. See ya. No charge.
วาง
Enemy spotted C.
ตอนนี้เออ
One down. Reloading.
เอ๊ะทำได้
One enemy remaining.
Blocking sight.
มีดมีด
There you are, you Reloading.
โทษ
Reloading. Reloading.
เออโล่ง
สวยฟินิก
ห้าเจอละ ปึ้ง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 ไอ้กล้อง
Quiet.
โอ้
ๆเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยหลัง
อะไรวะ
One enemy remaining.
กล้องขอร้องกล้องจะเหล่าเขาอย่างเดียวเลย
Reloading.
เนี่ย
ช็อตจะช็อตสวยตายแล้ว
ไอ้กล้องอย่าเพิ่งกล้องอย่าเพิ่งเดี๋ยวนำให้อย่าเพิ่งเดี๋ยวนำให้ หลบไปน้องตามมา
My ult's not ready.
ติงอันนี้
Stay down. Blocking sight.
Heaven ตัวหนึ่ง
วางเลยละกัน
heaven ตัวหนึ่ง
เล่นนะ
ไลฟ์แพลนอยู่
อ้อตาย
One enemy remaining.
อ้าว
ต้องฮิวกูหน่อยดิ
สบาย
เดี๋ยวเพื่อน
มันโดดมาแน่นอนใช่ปะ
Aw, don't try harder. Reloading.
รู้ว่าไข่
Hey.
ไผ
Hey. Hey. Hey.
กดปุ่มไหนวะคุณลืมแล้ว
Night night.
กดไอเนี่ยข้างๆ M ทางทางขวา
อ๋อ
Hey. Enemy
เห็นปะแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นแล้วก็ลากไปที่ปุ่มไอ้น่ะ
Hey. Hey. My ultimate is I'm sorry.
เนี่ยปะ มันมันเลื่อนได้
เรามา
Enemy kill.
อะไรวะนะย่างสดเหรอ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีลูกพี่ วะ
One enemy remaining.
Three.
ปล่อยดิ
Joke's over! You're dead!
เดี๋ยวปล่อย
ลองวีเลสโก้
Charges left.
มาข้ามมึงดิ ตา
อือหือตาแทบบอด
แจ้
Last player standing.
ตอนนี้ทำงาน
อุ้ยสามร้อยสิบองศา
<laughs> ให้ให้เล่นต่อไงให้เล่นต่ออยากเล่นต่อ ได้ใช้ละ
Your duty.
นี่ตั้งใจเดินไปตายให้เนี่ยรู้ไหมน่ะ
เหรอวะ
จริงอันนี้จริงไม่ได้โม้
ปิดขังตาย
ลองลอง
<laughs>
โอ้โหเนี่ยสโมกผิด
เฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
One down.
กองเข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้า
Let's go บ่อย
ไม่มีในไซต์
หลังเอส
ตามไม่ทันนะน้อง
ตาย
อุ้ย
Blocking sight.
โดนสแกนนะครับหัวหน้า
เอ้าเข้ามาดิ รออะไรอ่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยโอ้โห
Player standing.
สุ่มมา โดน
Spike down, C.
ติดที่หลุด ห้องน้ำบานอะ
เอาไปตุ๋ยนะกัน โอ้ยไม่ตายได้ไงวะหุ่นยนต์เจ็ดอะบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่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 คือคือ
Hawk out.
อุ้ย
I'm saving.
เกมช้าเราเล่นเกมช้า
Thirty seconds left.
เฮ้ย
Enemy down.
มันจังหวะสวนกลับไปเอวะ
Spike planted.
Scanning ahead.
Hawk out.
อุ้ย
One enemy remaining.
เฮียแค่โคตรสวย
Why did I sign up for this shit?
Out of charges.
เรียกเลย ครับ
ตายอ่ะ
เฮ้ย
อู้สไปดาว
Spike down A.
แต่เรามิดให้เราบล็อกมิดอุ้ยมาเยอะ บล็อกมันครับ บล็อกไม่มิดอะกูบล็อกไม่มี บล็อกแบบมีรู
เออ you you have heal พี่แกถอยไปหมดแล้ว
เฮ้ย you why you don't have my วะ แล้วแต่พูด
One enemy remaining.
Shot down.
เดินผ่านมาโดยไม่เหมือนเลย
ดู
สวย
เอลโบอะ
มันอยู่ไหนของมันวะ
อะไร
ขอกู้
แหม crosshair นี่มันเท่จริงๆว่ะ พูดเลย อยู่ก็อยู่
สมาธิแม่งหลุดโลกไปเลย
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
Spike planted.
สามสามระบายอยู่แล้วหรือเปล่า
แหม
จุ๊บป่ะจุ๊บป่ะ
เอ๊ะ
จุ๊บหูซ้ายขวา
Scanning ahead.
ใครมั่งวะเนี่ย
บอลบอลบอล เอาไว้
One enemy remaining.
แน่ แม่เป้านี่มันเท่จริง
ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มันยังไงวะ
ๆอุ้ย
โอเอปุ๊บปั๊บ
ที่ซ้าย
No chance.
แก้เข้าหน้าเพื่อนทุกดอก
เอ๊ะตาเอ๋ ขอแทนเท่ที่สุดแล้วในเนี้ยพวก
I've survived much worse than you.
กอบกูเหมือนกัน
ว่าไหร่จะ skill ได้
Spike planted.
กล้องยืมปืนแป๊บนึงดิ
อ๋อมันไม่ได้ซื้อปืนเหรอ แย่สุดวะ
You should run.
Here, out of healing.
ฟังขอโทษฝรั่งให้กูหน่อย ไม่ใช่ฝรั่งหรอกคนไทยด้วยกันนี่แหละ
I know.
Three gone.
One enemy remaining.
Now four.
Hawk out. Hawk out.
โอ้ เอาแล้วไม่มีใครกู้
Clutch.
โอ้ สองตัว
มันยิงกันได้จริงวะ
เนี่ยก็ยิงได้
Spike planted.
Die.
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ยแกเข้าหน้าตัวเอง
เอไอเชนคอสแทนแล้วนะ
เออควายไงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
รถเนี่ย
Reload.
มีปอนเราไม่ได้ขยับเลยวะ ไม่ยอมไม่ยอม
บอกแล้วเอ
คิวได้นะครับมีใครเจ็บ นี่
ชิบหายแล้วกูเข้าประตูวาร์ป
ตอนนั้นเสื้อเหลืองอยู่นี่
Neutralized.
ตายแล้ว
Revealing area. There they are.
ไอ้กอดวัน
ไม่เข้าไม่ดันจะรอดัก มีฮิวนะ
One enemy remaining.
Three gone.
Reloading.
มาถึงตอนกูพากพับจีเป็นทำนองกูพ่นคำผ่านลำคอได้แค่สองคำให้มึงจองจำเปลี่ยนเป็นลองทำกลายเป็นทองคำไม่ต้องจำดอดูแลจดดูแลจำกลับไปหัดมาละกันเพราะกูเชื่อว่าสักวันคนที่กล้าลงมือทำไม่มีคำว่าเสียใจต่อให้ใครจะไม่จำต่อให้กูจะไม่ดังต่อให้มึงจะฟังไม่ฟังต้องลองดูเอาเองละกันอยู่ที่ว่าจะทำไม่ทำเสียงมึงมีแสงไม่ต้องเถียงพรแสวงมึงมาก่อนอย่าอ่อนแรงปีนกำแพงกูพร้อมแซงมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงต่อให้โลกจะเปลี่ยนแกงกูจะเป็นคนเปลี่ยนเกมเส้นทางที่